สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีการขอ Statement กับธนาคารกันค่ะว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถนำ Statement นะคะไปใช้ประโยชน์นะคะก็ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากรู้วิธีการดู Statement กันแล้วไปดูกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลย
สำหรับวันนี้นะคะจะมาบอกวิธีการขอ Statement จากธนาคารกสิกรไทยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะมาที่ตรงคำว่าธุรกรรมค่ะทุกคนที่เป็นตัวสีเขียวๆตรงกลางนะ หลังจากนั้นนะคะจะมีคำว่า Statement ค่ะเพื่อนๆสามารถกดคำว่า Statement เข้าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาใน Statement แล้วนะคะทุกคนนะเลือกภาษานะคะของรายการเดินบัญชีนะคะก็กดเลือกภาษาไทยไปได้เลยนะคะก็ให้เรานะคะเลือกช่องทางนะคะว่าเราต้องการให้เขาส่งทาง Kplus นะคะหรือว่าส่งทางอีเมลนั่นเองเพื่อนๆเลือกอีเมลนะคะอย่าลืมเช็คอีเมลให้ถูกต้องนะคะว่าอีเมลตัวนี้เนี่ยเป็นอีเมลที่เราต้องการให้เขาส่งมาถูกต้องหรือไม่นะคะถ้าถูกต้องแล้วนะคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยมาเลือกเดือนที่เราต้องการได้เลยนะเพื่อนๆอยากได้เดือนไหนนะคะก็สามารถติ๊กได้เองพอเรานะคะเลือกเดือนได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะเราเนี่ยก็กดคำว่าส่งคำขอได้เลยตรงตัวสีเขียวๆค่ะพอเรากดส่งคำขอไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะก็ให้เรารอนะคะรับตัวอีเมลนะคะในช่องทางอีเมลที่เราขอเอาไว้นะคะหรือรอรับจาก Kplus นั่นเองนะคะเขาก็จะให้เรามาเป็นเอกสาร statement นั่นเองค่ะง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน
โดยเวลาที่เรานะคะเข้าไปดู Statement ในอีเมลนะคะเพื่อนๆเวลาที่เราเนี่ยจะเปิดตัวอีเมลนั้นได้นะคะเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใส่รหัสค่ะซึ่งรหัสนั้นนะคะก็คือวันเดือนปีเกิดของเรานั่นเองค่ะทุกคนเพื่อนๆเนี่ยก็ใส่ไปได้เลยนะอย่างพอเกิดวันที่ยี่สิบแปดนะคะก็จะเป็นวันที่ยี่สิบแปดนะคะสมมุติว่าเดือนห้านะคะทุกคนก็จะเป็น ยี่สิบแปด ศูนย์ห้า นะคะแล้วก็ตามด้วยปีนั่นเองค่ะเพื่อนๆก็ใส่ติดกันไปได้เลยหลังจากนั้นกด enter นะคะเราเนี่ยก็จะสามารถนะคะเปิด Statement ออกมาได้แล้วนั่นเองค่ะวิธีการก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย